โอ้ยพัดลมก็ตัวใหญ่ใหญ่
ของใครเรียกมา
อืม
ฮะ
เดี๋ยวไม่ได้
จะหันหัวไปทางไหนกันเนี่ย เจ้าโอ้ยเนาะ ขอบคุณ หลายๆบ้านใหม่ เตรียมข้าวเตรียมของเตรียมสากเตรียมครกมาเป็น เนี่ยขึ้นบ้านใหม่นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวจะไข่มาตุนไว้ตุนไว้ซะกิน เก็บผักแล้ว
เวลาเรา
กินทอดไข่
เราว่าคานาคูโลก็ติดได้หมดนะคูโลโลแบบที่ต่างมันจะได้พอดีกัน
นี่ผัดหมี่เอาหมี่มา มีมี เขาอ่านว่าอย่างไร
มีโคราช
มี เออ
ลองข้าว
เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเห็นบ่ขึ้นบ้านใหม่เด้อไวยพรให้หน่อยเด้อ มาขึ้นบ้านใหม่ที่หน้างาน
อ่ะอันนี้เอาไว้ เอาไว้ข้างล่าง
เห็นไหมจ้า ใจบวยมาขึ้น เอ้ยวินมึงเอาเสื่อ คนละอันกันเราไม่มีเสื่อไม่มีสาดไอ้วินมึงเอานี้ติ มึงนอนคนเดียวก็ได้เสื่อสาดคนละผืนนะ
ต่อไปจะโตจะเป็นหมีแพนด้า
เอา
อ่ะอันนี้ของผมไม่ใช่เอาเอาเปิดเอานั่นเนี่ย
เอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวค่อยเปิด
เดี๋ยวเขาเสียบข้าวก่อน
เปิดตัวนี้ก่อน ยานฝนบ่ายมามันตกบ่ ใช่มา วินมึงอยู่นั่น ป้าอยู่นี่ อืม ยานฝนบ่ายมามันตกบ่ ใช่มา วินมึงอยู่นั่น ป้าอยู่นี่ อืม
ทำไมแกไม่เอาแบบนี้แพนด้า
มีโคราช
หมีแพนด้า
ปวดขาปวดแข้ง ขึ้นบ้านใหม่วันนี้ไวยพรให้ยายบวยด้วยเด้อ ยานฝนบ่ายมามันตกบ่ ใช่มา วินมึงอยู่นั่น ป้าอยู่นี่ อืมปวดเข่า
ไหนปลาปลาไหนปลาสามรูอะ
ปลั๊กสามรูเอาไว้ไหนไม่มีปลั๊กสามรูเด้อฉันนะ บอกแล้ว ดูดิ บรรยากาศเอาอันผ้า ผ้านี้ปิด เขาเรียกผ้าอะไรผ้าใบเลยผ้าใบผ้าใบมาอ้อมเป็นเป็นเป็นฝาบ้านเพื่อนๆมาพักอยู่หน้างานแล้ว คุณหนูตกยาก สังกะสีเนาะแต่มันไม่พอเราอยู่ชั่วคราวแค่ไม่กี่วันก็จะเสร็จแล้วล่ะเนาะ ทำไปพอได้อยู่ก่อนเอียงข้างไปข้างหนึ่งไม่รู้จะนอนหันไปเด้อค่ะ วัน จะได้นอนนอนฝันเห็นเลขแล้วขึ้นบ้านใหม่คราวเนี้ย บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆมาหน้างาน เต็มเลยไม่รู้จะอยู่ยังไงกัน ตอนร้อนแดดร้อนๆก็คงจะร้อนมากเลยเนี่ย เพื่อนเอ้ย พี่น้องเอ๋ย
ไหน
ปลั๊กสาม มีสี่
กูก็เอามาแล้ว
ไม่อยู่ตรงไหน
เอามามาคนละตัวแล้วเต้
นี่ฝาบ้านรวย
โอ้ปวดจะตายแล้ว
ฝาบ้านหัวไปทางไหน <laughs> เอียงข้างหัวเทียมลงข้างล่าง
อันนี้มาเปิดก่อนก็ได้
อืม
ตาเดียว อ่ะอาจารย์ได้มาเปิดกัน
ดู ฝนตกมาจะเป็นยังไง <laughs> ลมแรงมาเปิดเปิงไปหมดแล้วมั้งดู ไม่มีเมื่อก่อนนี่ก็เอาหลังปลาสาม
ไหน
มีสี่
กูก็เอามาแล้ว
ไม่อยู่ตรงไหน
เอามามาคนละตัวแล้วเต้
นี่ฝาบ้านรวย
ตายแล้ว
ฝาบ้าน <laughs> จะหันหัวไปทางไหนกันเนี่ย <laughs> เจ้าโอ้ยเนาะ ขอบคุณ หลายๆ นี่แต่พัดลมไม่มี นี่เอา นี่ผัดหมี่เอามีมา มีมี เขาอ่านว่าอย่างไร
มีโคราช
มี เออ
ลองข้าวอันนี้มาเปิดก่อนก็ได้
อืม
ตาเดียว อ่ะอาจารย์ได้มาเปิดกัน
ไหน
ปลาสาม มีสี่
กูก็เอามาแล้ว
ไม่อยู่ตรงไหน
เอามามาคนละตัวแล้วเต้
นี่ฝาบ้านรวย
ตายแล้ว
ฝาบ้าน
จะได้ไม่ต้องมาโปะ หาระดับ
เอาไว้นี่ก่อนปลั๊กหาปลั๊ก
ไหนพัดลมจะเสียได้ไงเนาะ
ไม่มีปลั๊กอะก็บอกก็บอกให้เอาปลั๊กมาไม่เอามามาหุงข้าวหุงหาเออข้าวมึงไปบูดเลยเนี่ย
ร้านไหน
เออไม่บูดใกล้จะบูดแล้วนะเนี่ยไอเวียน
นี่เอาปลั๊กหนูพ่วงเนี่ยปลั๊กหนูพ่วง
จ้าเธอทำที่เอามา โอ้ยพัดลมก็ตัวใหญ่ใหญ่
ของใครเลือกเอานะ
อืม
ฮะ
เสียไม่ได้
บ้านใหม่ <laughs> เตรียมข้าวเตรียมของเตรียมสากเตรียมครกมาเป็น เนี่ยขึ้นบ้านใหม่นะจ๊ะทุกคน ผ้า ผ้านี้ปิด เขาเรียกผ้าอะไรผ้าใบเลยผ้าใบผ้าใบมาอ้อมเป็นเป็นเป็นฝาบ้านเพื่อน
ทำไมแกไม่เอาแบบนี้พันด้า
ๆมีโคราช
มีใครได้
<laughs> ปวดขาปวดแข้ง ขึ้นบ้านใหม่วันนี้ไวยพรให้ยายบวยด้วยเด้อพี่เด้อดูตาโตห่อ ห่อของมา ดูขนขนครัวขน ขนครัวมา อันไหน หัวอันไหนท้ายเลย เดี๋ยวนั่ง
ไปไป
ลงคลิปจ้าลงคลิป ใครอันไหน หัวอันไหนท้ายเลย เดี๋ยวนั่ง
ไปไป
ลงคลิปจ้าลงคลิป ใคร
ของใครเลือกเอานะ
ของค่อยเนี่ย เอามา ยกข้าวของค่อยติกน้ำสีแดงก็มีด้วยเลย นี่ จะผัดหมี่
ช่างเดี๋ยวเย็นเย็นที่เราค่อยๆกิน ไม่ได้
จ้ะ
ไปเครื่องมือ ยัดถ้ามัน
ปวดเข่า
ไหนปลาปลาไหนปลาสามรูอะ
ปลั๊กสามรูเอาไว้ไหนไม่มีปลั๊กสามรูเด้อฉันนะ บอกแล้ว ดูดิ บรรยากาศเอาอันปลั๊กสาม
เฮ้ย
มีสี่
กูก็เอามาแล้ว
ไม่อยู่ตรงไหน
เอามามาคนละตัวแล้วเต้
นี่ฝาบ้านยายบวย
โอ้ปวดจะตายแล้ว
ฝาบ้าน เอ้ยวินมึงเอาเสื่อคนละอันกันเราไม่มีเสื่อไม่มีสาดไอ้วินมึงเอานี้ติ มึงนอนคนเดียวก็ได้เสื่อสาดคนละพื้นนะ บ้านใหม่ เตรียมข้าวเตรียมของเตรียมสากเตรียมครกมาเป็น เนี่ยขึ้นบ้านใหม่นะจ๊ะทุกคน
จะได้ไม่ต้องมาโปะ หาระดับ
เอาไว้นี่ก่อนปลั๊กหาปลั๊ก
ไหนพัดลมมันจะเสียได้ไงเนาะ
ไม่มีปลั๊กอะก็บอกก็บอกให้เอาปลั๊กมาไม่เอามาบ้านใหม่
ปลาไหน
เตรียมข้าวเตรียมของเตรียมสากเตรียมครกมาเป็น เนี่ยขึ้นบ้านใหม่นะจ๊ะทุกคน ดู ฝนตกมาจะเป็นยังไง ลมแรงมาเปิดเปิงไปหมดแล้วมั้งดู ไม่มีเมื่อก่อนนี่ก็เอาละ จ้าเธอทำที่เอาเด้อดูตาโตห่อ ห่อของมา ดูขนขนครัวขน ขนครัวมา
จะได้ไม่ต้องมาโปะ หาระดับ
เอาไว้นี่ก่อนปลั๊กหาปลั๊ก
ไหนพัดลมมันจะเสียได้ไงเนาะ
ไม่มีปลั๊กอะก็บอกก็บอกให้เอาปลั๊กมาไม่เอามามาหุงข้าวหุงหาเออข้าวมึงไปบูดเลยเนี่ย
ปลาไหน
เออไม่บูดใกล้จะบูดแล้วนะเนี่ยไอ้เวียน
นี่เอาปลั๊กหนูพ่วงเนี่ยปลั๊กหนูพ่วง
เอ๊ะ
ปลั๊กสาม มีสี่
กูก็เอามาแล้ว
ไม่อยู่ตรงไหน
เอามามาคนละตัวแล้วเต้
นี่ฝาบ้านยายบวย
โอ้ปวดจะตายแล้ว
ฝาบ้าน
ต้องไป
อืม
อ๋อมันมีสองตา
มันมีสองตาพัดลมมันมีสามตาตัดแม่นออกมั้ง
ตัดออกก็ได้เอาเอาสองตา
จ้าเธอทำที่เอามา นี่แต่พัดลมไม่มี นี่เอา ไม่มีที่ปูเลยเราอะเนาะ
รู้ไปแล้ว
อืม บ๊ายบายแค่นี้ก่อนนะจ๊ะดูฝาบ้านยายบวย
ต้องไป
อืม
อ๋อมันมีสองตา
มันมีสองตาพัดลมมันมีสามตาตัดแม่นออกมั้ง
ตัดออกก็ได้เอาเอาสองตาของใครเลือกเอานะ
ของค่อยนี่ เอามา ยกข้าวของค่อยปู
ทำไมแกไม่เอาป่ะหมีแพนด้า
นี่โคราช
หมีแพนด้า
ผ้า ผ้านี้ปิด เขาเรียกผ้าอะไรผ้าใบเลยผ้าใบผ้าใบมาอ้อมเป็นเป็นเป็นฝาบ้านเพื่อนๆ
ต้องไป
อืม
อ๋อมันมีสองตา
มันมีสองตา พัดลมมันมีสามตา ตัดแม่นออกมั้ง
ตัดออกก็ได้เอาเอาสองตา
<laughs> ไม่มีที่ปูเลยเราอะเนาะ
รู้ไปแล้ว
อืม บ๊ายบายแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ดูฝาบ้านยายบวย นี่แต่พัดลมไม่มี นี่ เอ้า ปวดขาปวดแข้ง ขึ้นบ้านใหม่ วันนี้ไวยพรให้ยายบวยด้วยเด้อพิติกน้ำสีแดงก็มีด้วยเลย อืม จะผัดมี
ช่างเดี๋ยวเย็นเย็นที่เราค่อยๆตีก็ได้
จ้ะ
ไปเครื่องมือ ไปเย็ดให้มัน
เอ๊ะ
ปลาสาม มีสี่
กูก็เอามาแล้ว
ไม่อยู่ตรงไหน
เอามามาคนละตัวแล้วเต้
นี่ฝาบ้านยายบวย
โอ้ปวดจะตายแล้ว
ฝาบ้านหัวไปทางไหน <laughs> เอียง